สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่วง Laila Talk นะคะ เรียกได้ว่าเราห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์เนาะ แต่ว่าวันนี้ไลล่ากลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ทั้งสาระดีๆนะคะ ก็จะนำมาฝากทุกคนอย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาในหัวข้อการใช้ชีวิตให้สมดุลนะคะ ความสมดุลของทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงความสมดุลเนี่ย ทุกคนจะนึกถึงอะไร ทุกวันนี้นะคะ เรากำลังอยู่กับโลกของอะไรกันอยู่บ้างนะคะ บางคนก็อยู่กับโลกแห่งความท้อแท้ ท้อแท้ไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยก็อยู่กับความทุกข์ความเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปก็ พังทลายหายไปกันหมดเลย หรือว่าบางคนอยู่กับโลกแห่งความหวัง เราก็มีความมุ่งหวังกันต่อไปนะคะ มุ่งหวังกันอย่างเดียว แต่เราไม่ได้ลงมือทำมันอย่างจริงจัง มันก็ไม่เกิดอะไรกันขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ว่าโลกของคุณจะเป็นอะไรนะคะ ไลล่าก็แค่อยากให้ทุกคนกลับเข้ามาสู่ความ balance นะคะ ทำทุกอย่างแต่พอดี ใช้ชีวิตบนความถูกต้องนะคะ ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปค่ะ หากเราปรับตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติ ให้เข้ากับสังคมที่เราอยู่ได้นะคะ พวกเราทุกคนก็จะสามารถอยู่ได้แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยด้วย สำหรับใครที่ยังไม่เจอสิ่งที่ชอบ ไลล่าก็อยากจะให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ ให้ลองทำสิ่งใหม่ๆดูบ้าง สิ่งที่เราไม่ชอบแล้วลองทำมันดูซิว่าเราทำมันได้ดีหรือเปล่านะคะ นั่นแหละค่ะคือความท้าทายของการใช้ชีวิตนะคะ ไม่แน่นะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือว่าไม่ชอบอยู่เนี้ย พอได้ลองทำมันดูแล้วนะ คุณก็อาจจะชอบมันมากกว่าสิ่งที่คุณกำลังตามหาซะอีกนะคะไลล่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ในการดำรงชีวิต ใช้ชีวิตให้มีความสุขกันนะคะ ไม่มีใครทุกข์แล้วก็ทุกข์ได้ถาวรนะ แล้วก็เช่นกันค่ะ ไม่มีใครที่มีความสุขแล้วก็สุขแบบนั้นตลอดไปโดยปราศจากความทุกข์ได้นะคะ ลองปรับเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตให้มีความ balance นะคะ พอดีพอดีไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปในทุกเรื่อง และคุณก็จะค้นพบกับความมหัศจรรย์ในแบบที่คุณไม่เคยได้สัมผัสเลยละค่ะ ความสมดุลก็คือแนวทางในการใช้ชีวิตที่ราบเรียบ ปัญหาอุปสรรคความชอบความไม่ชอบ ความสบายความลำบาก ความสุขความทุกข์ ความรวยความจนนะคะ มันก็ปะปนกันไปค่ะ แต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะ ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น เรามี แล้วคุณก็จะพบกับความสบายใจในแบบที่คุณไม่เคยพบมาก่อนเลย ลองปรับเปลี่ยนมุมมอง แนวความคิด แนวการใช้ชีวิตกันดูนะคะยังไงไลล่าก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ถ้าชื่นชอบ Podcast Laila Talk episode นี้นะคะ ยังไงก็ฝากแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับไลล่าด้วยนะคะ สามารถติชมแล้วก็ร่วมพูดคุยกับไลล่าได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากจะติดตาม Channel ของไลล่านะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ Laila Model Academy ค่ะ จะมีสอง Channel ด้วยกันนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ยังไงก็มาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ ถามคำถามต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะ ไลล่าเห็นก็จะรีบตอบคำถามให้โดยทันทีเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ Podcast Laila Talk ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ